สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำเมนูตำถั่วหมูยอ ทำยังไงถึงจะตำได้รสชาติที่อร่อยนะคะ สูตรนี้สามารถเอาไปตำกินตำขายสร้างอาชีพได้เลย ไม่รอช้าเข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นแม่ลุงก็จะเอาหมูยอมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบนะคะแม่ลุงใช้เป็นมีดแบบนี้นะ เวลาหั่นออกมาแล้วจะได้สวย หรือว่าถ้าเราไม่มีมีดแบบนี้ก็หั่นธรรมดาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องหั่นหมูยอใหญ่จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเวลาเอาไปตำเนี่ยจะไม่ค่อยเข้ารส ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็นำหมูยอลงไปลวก ไม่ต้องลวกนานนะคะ ลวกแค่พอผ่านน้ำร้อนก็พอ เพราะว่าหมูยอของเราเนี่ยสุกอยู่แล้ว เอาหมูยอขึ้นมานอกกับน้ำเย็นเพื่อให้หมูยอเซ็ตตัว ขั้นตอนในการตำแม่ลุงจะใช้พริกจินดาแดงประมาณ ห้า เม็ด แล้วก็พริกขี้หนูประมาณ แปดถึงสิบ เม็ดค่ะ อันนี้เผ็ดกลางๆหรือว่าเผ็ดกำลังดีนะคะ ถ้าใครอยากให้เผ็ดมากกว่านี้ก็เพิ่มลงไปได้อีก ใส่ผงชูรสลงไปเวลาตำจะได้ไม่กระเด็น อ่า ใส่หลายก็แซ่บหลายนะทุกคน แม่ลุงก็เน้นนัวๆนะคะ ก็เลยใส่เยอะ ถั่วฝักยาวแนะนำว่าให้แช่น้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งไว้นะคะ เพื่อให้ถั่วมีความกรอบ อ่าแม่ลุงใช้ประมาณ ห้าถึงหก ฝักนะคะ ต่อหนึ่งครก อันนี้คือแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆที่จะตำขายนะคะ หั่นไม่ต้องหั่นยาวมาก ถ้าตำขายแม่ลุงจะตำแค่พอแตกนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าตำละเอียดไปเดี๋ยวจะไม่ขึ้นถุง ตำกินตำยังไงก็ได้ค่ะ อยู่ที่เราชอบ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใครมีมะกอกหรือว่าปูนาดองนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปเพิ่มได้ แต่สำหรับแม่ลุงแม่ลุงหาซื้อไม่ได้นะคะ สำหรับมะเขือแม่ลุงใช้สองตัวเลยนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศส้มแล้วก็มะเขือเทศสีดา มะเขือเทศส้มนะคะแม่ลุงใช้ห้าลูก มะเขือเทศสีดาสองลูก ใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ปรุงรสชาติในแบบที่ตัวเองชอบได้เลย น้ำมะขามเปียกเล็กน้อยนะคะ บีบมะนาวใส่ลงไป แม่ลุงจะใส่เปลือกมะนาวลงไปด้วยนะคะ ซีกหนึ่งเพื่อเพิ่มสีสันให้ดูน่ากิน ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสประมาณไหน ลุงขอชิมน้อยนึงนะคะ อืม รสชาติลงตัวมากๆเลยค่ะ มีความเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็นัว ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วใส่หมูยอลงไป แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เม็ดกระถินถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ โหทุกคนน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูตำถั่วหมูยอ เป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิต ถ้าตำขายรับรองขายดีแน่นอนนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ